Excuse me.
วันนี้มาครบทีมเลยเหรอ จะไปไปแล้ว เออนั่นแหละนัดโทรไปด้วยแรงหนึ่ง ใช่ โทรไปบอกว่ามันไม่ได้นะพี่มันไม่ไหวอะไรเงี้ยโทรหาพี่นิดเพราะตอนแรกโทรหาพี่โอแล้วพี่โอ เขาไปต่างจังหวัดไปของ AF6 อะแล้วก็แบบโทรไม่ติดแบบคือก่อนโทรอะแบบ พูดว่าอะไรดีคิดแบบคิดบทคิดคิดคิดเอาละคิดได้แล้วหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
จบ
โทรหารองลงมา เฮ้ยดีอ่ะเขายังชั่ว เมื่อกี้กะว่ากำลังจะเดินไปหาพี่ทีเลยนะเนี่ยบอกพี่ที ผมต้องการจริงๆนะอ๋อได้แล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
อุ้ย รถใคร
ไม่รถของพี่เขานั่นแหละ เขาปิ้นปิ้นเปิดเปิด
ตอนมาแล้วนี่ แล้วใครเป็นคนคุมที่นี่นะ
มีอีกคนนึง ก็คือเขาซ้อมเสร็จ5 โมงนะคะแล้วก็ใหม่ที3 ทุ่มก็คือล็อกไว้ก่อนแล้วก็
อ๋อ เราพอดีเวลากันไปนิดนึง เวลากันไปนิดนึง
กระหน่ำยิง
อีกหน่อยก็เข้าคงจะตามไม่ได้แล้วดัง
เนอะ ไม่มีอ่ะตามได้
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เมื่อกี้มองไกลๆนึกว่าป้ายไฟ ไฟเขียวๆในปั๊มน้ำมันอ่ะ
ไปเอาป้ายมาไป โอ้ย
พี่ลงข้ามมาไงครับ
ไปขับรถมา แต่คงคิดว่าน่าจะมาไม่ทัน อย่าเป็นจริง ขอเหอะเก็บแบตไว้บ้าง
เตรียมลุยเต็มที่เลย
ไม่ชอบใส่น้ำหอมใช่ไหม
ชอบเนี่ยไม่ได้กินนะครับเนี่ยใส่
ไม่ได้
ชอบใช่ไหมจะได้ซื้อมาฝากแล้วก็ไม่ชอบ
อุ้ยที่บ้านยังมีอีกหลายขวด
ถามน้อง
วน
ยี่ห้ออะไรชอบอะไรลากอสชอบอะไรชแนล
ใช้แบบ ใช้ไปเรื่อยๆเขาให้เลยมาใช้
อ๋อแล้วแต่เขาจะให้
เจาะจง
เอากินผู้ชายใช่ไหม
ใช่คนนั้นพี่โมป่ะ
คำถามแบบ
โมหรือโบนะ
โบ
โบ
ตอนหลังพี่ก็คิดว่าเขาเป็นโมเหมือนกันชื่อโม
บางทีเขาเวลาเขาพูดเราก็ได้ยินว่า
ใช่ เราได้ยินว่าโมไง
เปลี่ยนมามุมนี้ดิมุมนี้หรอ
ไม่ใช่มุมนี้มันมีเครื่องหมาย
รอ
toilet ถ่ายอยู่เนี่ย
มาเป็นมุมนี้ดิ
คนจริง
แหมท่าดีดี
จริงไหมล่ะก็ดูดีไม่เชื่อ
บอกแล้วมุมนี้หรอมุมนี้ดี
อ้าว ต่างคนต่างถ่ายคนละมุมดีนะ มุมใครมุมมัน
นัดไปหันหลัง
ถ่ายตอนเช็ดหน้าแล้วนี่แหละ
ฉันต้องสาวเช็ดหน้าเมื่อกี้นี้
เห็นแล้วว่าเช็ดหน้า
นัดพี่เศร้า มาเลยเดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายให้แล้วส่งให้เหมือนเดิม
อีกสักครู่
ขอแป้งก่อนได้ไหมคะ
อันนี้ก็สวยโบ๊ะก่อนนะ
แย่ไม่เป็นลบหน้าหรอ อ๋อพี่ปีไปลบอยู่ หลบมานิดนึงดีกว่า นอนที่นี่น่ากลัวมาก เวลาผมไม่ให้ไปไหน
สูมาไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยนะ
ต้องมีน้ำซ่าตาม
นายนะไม่ชอบเห็นมันตก
3,800เดี๋ยว ทั้งหมด 3,850
ต้องโทรเลย ไปเอากระเป๋ากัน
ดับแล้วผมตรงไหนเหรอ เฮ้ยเจ๋ง
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ไม่ถ่ายรูปเหรอฮะ กี่ช็อตกี่แอค พอแล้วไปแล้วนะ ไม่พี่ลองไม่ได้ จะลมเสีย อยู่ไหนอะ
ฝั่งนู้นแหละกำลังขับมา
ฝั่งนู้นหมายความว่า
อิสคริสตัลพาร์คใช่กำลังวนมาโอ้
บ๊ายบาย
อ๋อครับบ๊ายบาย
น่าสงสารมาไม่ทัน
ชีวิตเศร้าบ๊ายบาย
ชีวิตเศร้ากล้องอันนี้มากเลยฉันอยากเปี้ยงทิ้ง เอาลงน้ำอีกสิ โอ้ยเดินเร็ว
เดียวหมด
ดีอ่ะ
ฮะ
เจอกันว่า
อ๋อ ไปกินที่ไหน
เรากินไหนมา ไม่รู้อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลี รถอยู่นี่ เสร็จเร็วดีค่ะ
ไหนบอกว่านอนไง
มีเพลงต่อแชร์
ยินเสียงปั๊บ
มันก็ฝีมือดี ทีมนี้ฝีมือดี
มาแล้วนะคะ สวัสดีครับ
เอาล่ะ ต้องพักรีบพักผ่อนในทั้งวันสวัสดีครับ ขอบคุณมาก